สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพวกเราแล้วผม BBK Gaming นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROV นะครับผมก็คลิปที่แล้วก็ไอ้แบงค์เป็นคนอัดไปนะน้องเออก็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 บอกครับน้องเออก็ผมไม่ได้กับผมไม่ได้อัดนะครับเออก็จะวันนี้ก็จะมาเออเล่นตัวเออ Eland'orr นะครับผมหลังจากที่เราเล่น อี พี ก่อนก็โหดมากๆเลยนะครับอืมก็จะมาเล่นในอี
โหดมาก
พี นี้อีกครั้งหนึ่งเออแสดงความโหดให้น้องได้ดูกันนะน้อง จะโม้ไปเนี่ยดูก็ไปกันเลยครับ อี พี นี้เราก็จะมาเออเล่นในโหมด rank เนี่ยผมก็ rank rank พวกเอ่อ Diamond ถึง Commander อะไรอย่างนี้นะครับผม
คอนกูตกแล้ว
ฉันฉันจะเล่น Eland'orr Eland'orr โอ้โหอัตราชนะเอ่อถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแก้ว
แบนอะไรดีวะ
แบน
แบนดอดีวะ
แบนเลย
Wait a minute.
เมื่อกี้ เมื่อกี้เปล่าเอลดอร์เขาว่างั้น
เอ้ากูเพิ่งมาเล่นแล้วกูจะซื้อได้ไงอะโหลใครวะเนี่ย
บุญใคร
เอ้า
งงไปกดงงไป
เป็นใครเนี่ยโหลรู้จักผมได้ไงเนี่ย
ใส่เป็น เอฟ ซี
ใครวะ มันจะเป็น เอฟ ซี เอาน้อง
กดงงไปงงไป
ใครวะทำไมผมเอ้ยเลือกเลือก Eland'orr ก่อน
แบงค์ฝึกเล่นครับ เขาว่างั้นแหละ มันเห็นชื่อไหมอะ
เออแครี่มา
อืม แครี่มาแครี่เหรอจัดจัดไปอ้าวเลือก
แบงค์ฝึกเล่นครับ มึงดูแก๊กกูแล้วกัน
ค้างแล้ว
เฮ้ยชื่อทำไมไม่ชื่อเหมือนกับมึงเลยแบงค์
มันก็บอก jungle ไปดิวะ
เอ้า โอบต
ฉันจะเล่น jungle
กูเล่นอยู่แล้วแหละไม่มีใครเล่นหรอก
มีคนเล่นเมดเป็นอยู่หรอ
อืมฉันจะเล่น jungle
แต่กูไม่ชอบซาต้าเลยว่ะ
ผมว่าผมจะซื้อเพจมาเล่นนะครับน้องก็ตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่นะเออ
มึงคิดว่ามึงจะได้เล่น
พอดีว่าผมจนนะครับอืม
ไอ้ฮีแบงค์โชว์ดิ
อะไร
แบบนี้เออตอนมึง
เอาคิวเลนว่ะเฮ้ยตัวแก้ทางเหรอกูแก้ทางด้วยนะคิวเลนสกัดเหรอสกัดสู้ซูก้าได้เปล่า
เออ ว่าไม่
ใครว่าจะเอาไปสู้อะ
มันเอาไปตีป้อมอ่ะ
เอาไปล้วงลาวีกูไหม
มันเอาไปตีป้อมด้วยไง
จะหายไปเลยก็ได้
คอยดูมันจะเล่นยังไงคอยดูไว้กูกลัวดาม
ตอนนี้ใจเย็นนะเว้ย
กูกลัวออก damage หมดไง
เอาเอาไปล้วงแครี่ไม่เคยเห็นหรอวะ
เออ ชุดเดียวหายเลย
มึงจะเข้าไปถึงไหมอะแค่นั้นอะ
น่าจะถึงนะ
เอาพีชีพ
พี่ชีพหาอะไร
ล้วงได้อาจจะล้วงทีเดียวสองตัวเลยกัน
น่าจะหายไปสามกันเลย
เออ
มึงอาจจะหายอะมาครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผมก็เออเราได้ฟาร์ม red ก่อนนะครับ
กดตาราสังหารดิ
ก็ไปเลย
กูปิงคนเดียวไหมเนี่ย
จะได้ red แล้วนิดเดียวเออ
จัดเลย เอ้า
มันดึงลบ
เออ
เอ้าอะไรเนี่ยกูโดน
เอาลาวิวลาวิวลาวิวมึงจะไฟมึงจะไฟ
แบงค์ยิงมันดิ กูไฟกับแทงมันอยู่เนี่ย
เออเจอเจอ step ฟาร์มเจอ step ฟาร์ม
มึง มึงยิงแทงมันทำไมมึงถอยไปก่อนเลยถอยไปก่อนถอยไปก่อน
อ่ะได้นะได้นะ
ได้เลยได้เลยได้เอาเลยแบงค์
แตก
เอาจังหวะนี้ได้
สวย
first blood กับ double kill ไปครับผมโคตรโหดเลย
สวย ตาย
กูดึงต่อหน้าต่อตาไม่โดนอะไรกันครับเนี่ย
จังหวะนี้ว่าไงครับผมเลนล่างโอ
คิวเรนมาแล้วนะ
้จะได้แล้วว่ะ
สวยว่ะ
มันตอดเหรอ
โคตรแรงเลยอะสกัดอะ
สปีดไปเลยดีกว่า
นี่นะเมื่อกี้ใครได้คิวบ้างวะสองตัวเหรอ
เอ้าแล้วมือฟาร์ม <laughs> หลู อ้าวเลนกลางอ้าวเฮ้ยซาต้ามันยืนเออทำไมอ่ะ
ยืนเออ
กูต้องจัดซะแล้วฉันกำลังมาไอ้ยิงแบบอ่ะ ให้มันหลุดเหรอวะ
ปัง
สวย
ปัง
เจ้าหลุดใช่ไหมน่ะ
แตกอะ
ตายอะไรแตกไป
เฮ้ยเจ้าหลุดใช่ไหมน่ะฮะ
หิวเลือดแบงค์เอา
เจ้าเป็นบ้าอะ
เอาแคลิมก่อนกูจะตายแล้วโอ
แล้วมึงจะลากกูทำไมวะ
้
โอ้ปะโถเอ้ย
กูยิงแล้ว กูยิงแล้ว
กูเลือดเหลือก้อนเดียว
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
ให้ไหวไหวนะ
ฉันกำลังมา
ไม่ไหว
ไหวอุ้ยไม่ตายสัตว์
ไหวเฮียอะไร
<laughs> คีบเอาคีบไม่ยิง
บาสมึงดูมันมึงดูเลือด
คีบไม่ยิง
ลาวิวเกือบตายแล้วมัน
หัวเล่น
เอ้ยมึงมึงดู
ผักแล้วเอ้า
เอา
ผักคิวเรียนไง
ไม่เป็นไรครับน้องๆเราก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ
ทำไมกู
ไอ้ดันหัวดอก
ก็ไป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 ไม่เป็นไรครับไปไปไป
ปิง กูปิงจัด
คลิปกลางก่อนดีกว่า
เอามังกรเลยนะครับน้องๆ
เดี๋ยวกูฮิวเลือดก่อนเลือดกูน้อยมากเลย
เก็บคลิปกลางก่อน
คลิปบนก็มีนะ
เอ้ ยมึงจะร้องใส่กูเหรอไอ้มังกร
คิดเรียกว่าหายหมด
เจ้าจะร้องใส่ข้ากันเหรอ นี่ครับผมเราก็ได้มาแล้วนะ
ทำไมป้อมมันเอียงวะ
ต้องเก็บคลิป
ป้อมมันไม่ตรงกันแล้วเนี่ย
เอา มังกรเล็กก่อน
เฮ้ยกูเพิ่งรู้นะป้อมไม่ตรงกัน
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
ป้อมมันตั้งไม่ตรงกันวะ
เฮ้ยอืมว้าดูความเร็ว เฮ้ยจังหวะนี้สกัดเอาไหมสกัด
เมื่อกี้มึง
อืมขี่เข้าไป
สแกกสแกก
จี
แล้วสแกกทำไมมึงไม่เข้าวะ
สแกก
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
จะเอาเหรอ
เอ้ย
จะเอาเหรอ
โดนตบตีไปหนึ่งที
มึงจะเอาเหรอ
อ้าเออตีสกูมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
เจ็บเจียงตาย เฮ้ยถูกแล้ว
แบงค์กูตายแบงค์
คิดว่ามึงเฟี้ยว
ผลักต่อ
มึงต้องได้แล้วตัวหนึ่งเออ
เฮ้ย
อ้า
โอ้
อย่าตายนะเออมึงตายไม่ตายไหมตายเดี๋ยวเหรอไม่ตาย
จังหวะนี้ยังไง
สกัด
เอาเฮ้ยคิวเลนเอาเฮ้ยสกัดสกัดอย่าหิวดิ
ซ้ำ ทับมันดิทับมันเลย
ถอย
ตายตายนั่นน่ะได้นั่นน่ะเออเอาสองครั้งไปดิ
เฮ้ยได้นะเนี่ยได้เออ กลับสวย เราก็จะไปเออเอาเลยนะถอยทุกคนถอยทุกคน
ทำไมไม่คนตีป้อมเลยวะ
ทุกคนถอยทุกคนถอย
ป้อมล่างอ่ะ คิกซี่ตายไหมนะ
เออ เราต้องฟาร์มก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปแก๊งข้างบนเลย
กูตาย
ไอ้นี่ backup
ฉันกำลังมาไอ้ไงมาพี่
คิวเลนทุบมันเลยสกัดป้างครึ่งหลอดป้างเกือบตาย
เฮ้ยจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ไงกลับไปดิไม่กลัวอยู่แล้ว
หายเลย
โอ้คิวเลนเกือบตายเว้ย
เฮ้ยสกัดโคตรแรงว่ะ
ใช่มันแรงมาก
เราก็จะมาเออ
เก็บคลิปดีกว่า
เฮ้ย
ซาต้ามีอันติแล้วมีเอาเว้ยมัน
ผลักผลักไปดิผลักไปดิ ผลักไปดิ
โอ้ฟิกเกอร์แล้ว
ช่างมันดิ
เอาปลาแดง
เอาเลสต่อเลย อย่าเอออย่าออกนะ
เฮ้ยได้ซูก้าปะบาสคิวเลนไปหามึงแล้ว
มาดิ ก็มาดิ
กลับบ้าน
อ่าไม่กล้าเข้ากูหรอกอ่ะ
ไม่ต้องกลับก็ได้แบงค์
ไม่กล้าเข้ากูหรอกจริง
เราจะเอามังกร
ไปผมเราต้องเอาเออทรัพยากรให้เยอะที่สุด
นี่นี่เคลียร์ตัวนี้นี่
ทรัพยากรให้เยอะที่สุดนะครับน้อง
ใช่
กูยังไม่ตายเฮ้ย อืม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 แตกไปดิ
เฮ้ยลาวิวลาวิวลาวิว
โคตรโกง
วิวแบงค์ลาวิว
เฮ้ยกูอยู่กับมังกรกูมังกรอยู่เว้ย
เออมึงเอาไปเลยกูรอหลังครับ
เออสตันเต็มๆเลยอะไรกันอะ
ไอ้เหี้ยแทง
เออเต็มๆ
ได้แทง
เออกวนตีกวนตีอัดกวนตีอัด
ฆ่ามันฆ่ามันดีฆ่ามันดี กูค้าง
ไม่ตายมันขึ้นโลก
เฮ้ยกู
โอเค
โอ้ได้ได้ได้เราอยู่อยู่
อาดูอินไปไหนอาดูอิน
ตายตายหมด
อ้ากูจะตาย
อาดูอินจะไปไหนอาดูอินมึงจะไปไหนอัลโหล
แบงค์เรือมึงเรือเยอะมากเลยแบงค์
ชาภายไหนชาภายไหน
กูโดนซับอะไรวะ
หมดแล้วมาแล้วมามาตีป้อมดิแบงค์โอ้
โดนตีมันอะ
กูโดนของซับ
ทำไมมัน
กูโดนของซับมันเกือบตาย
มาเอา
อะไรมันออกอะไรอ๋อมันออกนั่นเหรอ
มันมาตีป้อมวะฮะ
เออของซับแดง
เฮ้ยจังหวะนี้ว่าไง
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
สกิลซัพพอร์ตอะ
ไม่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 
มันไม่มี skill แล้ว
ตีป้อมกลาง
เออมันโดนโอ้โหโดนกูทั้งหมดเลยเมื่อกี้
แพนด้าแพนด้า
มี skill งั้นเหรอฉันกำลังมา
เอาเลย เออไหวมันอะไหว
อ้าวเตรียมตัวบวกอะไรล่ะกูกำลังจะไปเอมาโท มามาแบงค์กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มาแล้วไม่เอาไม่เอาแดงเหรอ
สันกำลังมา
โอ้ยดีนี่ดิ
กูไม่ตายกูไม่ตาย
เปิดตีเลยแบงค์
เอาดิแบงค์เอาดิเอาดิเอาดิว่าไง
เอาเลยเข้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 าเลย
ว่าไงกลับเลยคิวเด็ดผลักไปเด้จังหวะนี้
คิวเลน เออ
ต่อเลย
เอาดึงวืด
เออเออเออ
ตายไปดิ
แตกอ้าวแก๊กลัดกู
เออ
ตัวเอาเลยมาละเอาไหมละเอาไหมละเอาไหมละ
กลับบ้านดีกว่าวะ
กลับเลยกลับเลย
เหมือนกลัวครับจังหวะนี้
อัลติเมท
ถอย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 
ถอยอะไรนี่แค่ชิ้นตัวเดียวเนี่ย
ทุกคนถอยทุกคนถอย
ไปเอาป้อมล่างนะ
ไอ้นี่นิวลิง
มึงมึงเห็นไหมอ่ะเรียนกลางโดนแล้วน่ะ
เลนกลางบ่อยเนาะ
มันบวก
เดือดจังวะ
บวกบ่อยเกินเลนกลาง
ก็มาลิ
บาทเองไปเอาป้อมล่างนะป้อมล่างป้อมล่าง
โอเคครับผม
เฮ้ยป้อมกลางได้ไหมเนี่ย ได้นะ
น่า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 จะได้น่าจะได้
ได้นะ
เคลียร์บนดีกว่า
อุ้ย
เอาเลยเลยเลย
จะไปไหนจะไปไหน <laughs> จะไปไหนอ้าวจะไปไหนอ้าวอุ้ย
เอากูดูดวืดเลย
เอาไปหนึ่งดอก
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเฮ้ย
โอ้คิวเล่น
เฮ้ยไวเหมือนโกหกเลยไอ้สัส
เอาเลยบาสเอาเลยบาสเอาเลยเอาเลย
กลับมาที่เดิมแล้วโอ้ปะโตป้อนทองใน
ยาว
Eland'orr อยู่แล้วครับน้องๆโอ้กูเกือบตายแล้วนะ
โชคมันเฉพาะกูดึงได้ไง
โดนยิงตายไหมนี่ โอ้โห รอดได้ยังไงวะเฮ้ยกูไปช่วยไหมกูไปช่วยไหมกูไปช่วยไหม
เข้าไปแล้ว ตายไอ้แบงค์ตายช่วยดิ
ให้กูไปช่วยไหมกูไปช่วยไหม ให้กูไปช่วยไหม
ว้าย
กูตาย
กำกรอยู่กำกรอยู่
อ้า
อ่ะกูค้าง
เอาไอ้บ้าตายเอาไอ้บ้าตายมึงมาทำไมเนี่ยโอ้
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่า
เฮ้ย
เออเออ
ตอนนี้เราก็จะเอาคิวเลนนะครับน้องเราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับคิวเลนเลยนะเอ้ามึงไปทำไมเลนกลางไม่คิวเลนนะกูกำลังจะมาหนึ่งหนึ่งเนี่ยเหรอ
มังกรไหมแบงค์
เลนกลางเลนกลางมึงเห็นมั้ยน่ะ
ป้อมกลางเออเออป้อมกลาง เออ
เออแครี่ยังไปดิเลนกลางอ่ะ
เออมึงก็ไปดิเอ็กซ์แครี่ไอหาเนี่ย
มึงอะไรแบงค์ เดี๋ยวกูมังกรอยู่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วกำลังมากำลังมา
แทงตีมังกร
เฮ้ยอย่าเลยครับน้องๆอุ้ย
คิวเล่นอยู่กับมึงคิวเล่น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 
มันโคตรแรงเลยซาต้า
คิวเล่นอยู่นี่คิวเล่นอยู่นี่
กูจะตายซาต้าแล้วเนี่ยแม่งแรงที่เป๋ง
ใช่มันตีกูเดียวกูก็เจ็บเหมือนกัน มันออกตามเลือดเลย เฮ้ยอุ้ยเกือบตายนะซาต้า
อุ้ย มันเอากูแล้ว
ว้า
ว้าวว้าวว้าว
เจ็บเจ็บ
ดูได้สองดูได้สองดูได้สอง
ว้าว
เจ็บเจ็บยิงรัวยิงรัวยิง
เฮ้ยได้หมดหมดหมดเฮ้ย
คิวเล่นคิวเล่นคิว
รัวยิง
คิเลนมามั้งนี่
เล่นคิวเล่นคิวเล่นไอ
ผลักไปดิผลักไปดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยต้องได้แล้ว
ว้าเออ
ต้องได้แล้วแบงค์ต้องได้แล้วแบงค์ต้องได้แล้วแบงค์ตีเดียว
เอ้ย
โอ้
อ้าวเฮ้ยนิดเดียวเองปะโถเอ้ยกูไม่กล้าเข้าว่ะเลือดกูเหลือเล็กเล็กน้อย
อะไรวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลือดกูเหลือเล็กน้อย
เอาเลยแบงค์กูจะแทงตีป้อมเลย
มึงเห็นอะไรไหมแดง
อ่ากูกูมาแล้วกูมาแล้ว
ถอยดิเหี้ย
อ้าวเฮ้ยไอ้อปะโถเฮ้ยโคตรเหี้ยเลยเนี่ย
หายสองหายสอง
ไอ เออเอา
เว้ย
เอาสตันลาวิว
เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง
กูโดนสตันลาวิว ได้ไหมเนี่ยป้อม
ดูเลือดดีกว่าอืมครึ่งหลอด
เอากูได้แอซิดหมดเลยนี่หว่า
เฉียบ มากันหมดแล้วก็เกิดอีกแล้วนะครับน้องเราก็จะวิ่งไปด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่เรามีนะเออ
บัฟรีบฟาร์มเลยมึงอ่ะเอาบัฟให้หมด
วิ่งวิ่งเบาเลสอะ วิ่งเบาเลสอะ
เอาดาร์ก
เออเอออืมอืมอืม
ตีรออยู่เนี่ย
มันรู้งานมันรู้งาน
เออเรามีเรามีเมียดอยู่
ตายนะนะ อู
อุ้ยโดนสตันเป็นพันปีเลยเมื่อกี้
้
ดูดเลือดไม่ขึ้น
อุ้ยคลิคลิรัวๆ
ทำไมมันเข้าไป shutdown กันนะ
คลิรัวๆคลิรัวๆ
shutdown ดิ
คลิรัวๆ โอ้โอ้มึงจะแรงไปไหนเนี่ยอันโหล
โอเคตายหนึ่ง
ได้คลองได้คลอง
มัน
ได้ดาร์กแล้วนะครับเนาะ
ปล่อยขวาปล่อยขวา
ปล่อยล่างเลย
ล่างก็ล่างจะมาขวาอะไรของมึงเนี่ย
ปล่อยล่าง
อะไรอะไรคือปล่อยขวาวะ เออเราก็ปล่อยแล้วนะครับ
ปล่อยขวาหวังผล
เดี๋ยวกูเช็คก่อนกูเช็คพุ่มอยู่
เออเอาไป
เอามังกรเล็กดีกว่า
เฮ้ยเลนบนไม่มีคนเคลียร์นะ
ใครมันเอามังกรเล็กไปวะ
มันพูดเมื่อกี้เนี่ย เคลียร์บนดิเคลียร์บนดิ
เราก็จะไปเออเอาบัฟบูเลยนะครับ
ด้านล่างด้านล่างกูเองกูเอง
กูจะไปเอาบัฟบูก่อน
เออมึงมาดันดีกู มาดันดีกูอยู่คนเดียวเนี่ย
มาแล้ว
นี่กูกดตีนมันอยู่เนี่ยมันไม่กล้าอะไรมันไม่กล้ามันไม่กล้ามาจากป้อมเลย
ด้านล่างเลยสกัดเนี่ยสกัดพิมพ์ละสกัดพิมพ์ละ
คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาโดนดึงคลิปอีกแล้ว
เอ้ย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 
แบงค์ ดูดูช่วยมึงแล้วดูช่วยมึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายหมด
เฮ้ยไอ้แบงค์ได้หมดนะนะ
หายหมด
เฮ้ยกูว่าไอ้แบงค์ได้หมดนะ
เอาให้หมดแบงค์ให้หมดโอ้อีกตัวเดียวไปแล้ว
หายหมด
โอ้เกือบได้คว้าคิวเขาเลยเขาเลย เอาไม่มีคนตาม
คิดว่ามึงเฟี้ยวคิดว่ามึงเฟี้ยว
เข้าดิ เอาดึงเข้าอีก
โอ้ยสั้นมันสั้นไปไอ้เหี้ย
ตีป้อมเออแตก
เกือบคว้าแล้วเกือบได้ช็อตรอ
แล้วก็ฟาร์มด้วยความสบายใจนะครับ
นี่นี่นี่เนี่ย
อะไรมึงอะไรเอ้ย
ซาต้ายังไงครับผมจังหวะนี้มาแล้ว Eland'orr Eland'orr โอ้ เข้าไปด้วยความเร็วสูงสุด
ป้อมป้อมกลาง
เอลดอร์ไปผลักไปหนึ่งสเต็ป
ได้ไหมล่ะ
ถอยกลับด้วยความรอ
รู้จัก บี บี เค สามป้อม
เรียบร้อย
หาย
BBK Gaming ไหมอะฮะรู้จัก BBK Gaming ไหมครับสามป้องไปดิ
สามป้อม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 
สามทาง
มังกรเรายังไม่ตายเลย
เฮ้ย อืมอืมอืมเออ
ฟิกเกอร์โดดไปจังหวะนี้ไงเอา
อะไร
เออ
โดนตัน
ที่แทงเหรอ
เออเออเออกูตาย
หาย
มึงยังไม่ตายนะไอ้บาสมึงยังไม่ตายมึงจะพูด
ไอ้กู กูยังไม่ตาย
กูแทงอยู่
ไม่ไหวอย่าฟื้น
ไอ้เป้าได้เปล่า
ไปฟาร์มก่อน
ยิงมัน
อ่ะวันนี้วันนี้วันนี้เราจะต้องมีเป้า
อ้าว
อ้าวกูดึงมืด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวได้อ่ะ
ตีป้อมอ้าว ตีป้อมกูจะตายกูแทงป้อมอยู่มึงตีดิเออกูตายเลย ใคร เอ็ม วี พี วะ
กดไลค์กดไลค์
โอ้เราก็ได้ที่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 สี่
กดไลค์กดไลค์
อ้าไอ้บาทอะไรของมึงเนี่ยแต่ฟาร์มอะไรเนี่ย มึงดูแคฟฟี่นี่ดิกูเลี้ยง
โอ้เราอย่างโหดเลยนะครับโอ้
กูเลี้ยงแคฟฟี่นี่จนเกิดอ่ะแอซิดกูสิบเจ็ดแล้วเอ้ยแอซิดกูสิบเจ็ดเลยเหรอ
ก็เท่เลย อ่ะให้ให้หนึ่งแล้วกันให้หนึ่งแล้วละกันให้หนึ่งแล้วละกัน ก็ อี พี นี้นะผมก็จะมีเอ่อเพียงแค่นี้นะผมก็ได้ขึ้นมาหนึ่งดาวเลยนะโอ้โหโคตรโหดเลยนะอืมก็ Eland'orr มันโหดอยู่แล้วนะอืมผมก็โหดด้วยมันก็เลยเป็น double โหดนะครับน้อง กูคิดได้ไงว่า double โหดเนี่ยสุดจัดอ่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะน้องๆเออกดครั้งเดียวพอไม่ต้องกดสองครั้งนะเออไอ้ subscribe อ่ะเออแต่ว่ากดแชร์ได้หลายครั้งเลยนะครับน้องๆเออก็
ว่าเราจะกดไลค์
บ๊ายบายครับอืม